สวัสดีค่ะ มาพบกับ kirari nene กันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการหลอกมาล้วงนั่นเอง และแขกรับเชิญสุดพิเศษของ nene ในวันนี้ เป็น youtuber สาวสวย เอ๊ะ vtuber สาวสวยของประเทศไทย ที่เพิ่งถูกแฮ็กช่องไปแบบสดๆร้อนๆเลยล่ะค่ะ และวันนี้ nene ก็จะมาถามถึงความรู้สึกและเหตุการณ์ที่โดนในตอนนั้น และคนคนนั้นก็คือ พี่กิฟจากช่อง Gibpuri Channel นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
มอชีมอชีสวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับกิบบุรีค่ะ
ค่ะ น่ารัก พี่กิฟน่ารักค่ะ พี่กิฟพร้อมที่จะโดนล้วงยังคะ
ล้วงอะไรอะคะ
นัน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 นมเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
มอง
ล้วงความลับค่ะ
Okay.
ได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
ล้วงนัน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 นม
อันนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่ทำไมเรียกเขาว่าพี่เนี่ย
nene สองขวบค่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ ดูดูจากขนาดแล้วไม่น่าใช่เลย
<laughs> ก็ก็ถ้าเป็นมนุษย์ nene ก็ยี่สิบห้าเองอ่ะ ก็พี่กิฟ
Okay.
อ๋อ
อายุห้าสิบหกแล้วไม่ใช่หรอคะ
ใช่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 ไม่ใช่
อ่ะอ่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ nene เพิ่งยี่สิบห้าค่ะ
โอเคค่ะถามอะไรเอ่ยถามอะไรเหรอ
ถามคำถามแบบว่าเบาเบาก่อนนะคะ
อ่ะ
เกมที่พี่กิฟชอบเล่นมากที่สุดในตอนนี้คือเกมอะไรคะ ขอแค่หนึ่งเกมที่เล่นได้ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนแบบเล่นเท่าไหร่ไม่เบื่อค่ะ
ยากจังเลยอ่ะ <laughs> มันยากมากเลยอ่ะข้อเนี้ย
เอา เอาเอามา เอามา
ส่วนใหญ่จะเป็นเกมแนว Harvest ฮะแนวปลูกแนวฟาร์มแนว
โอ้
สร้างแต่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่มีเกมตายตัวบางเพราะว่าเป็นคนขี้เบื่อแต่ขี้เบื่อยังไงก็เล่นทั้งวันทั้งคืนไม่กินข้าวได้อะ
ค่ะ <laughs> แล้ว
อาจจะ Harvest Moon
อ๋
หรือเกมอะไร
อ
Stardew หรือ Minecraft อะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเลือกเกมเดียวมันยากอ่ะมันยากเกินไปอ่ะ
เกมเดียว เอาอันเดียวไม่นอกใจด้วยค่ะ
ตายใจอะทำไม่ได้ฉันรักทุกคนอะ
พี่กิ๊ฟเป็นคนแบบนี้เหรอคะ
ใช่แล้วอะ
หลายใจ
ใช่แล้ว
nene จะไปฟ้องพี่นก
ฟ้องเลยเขารู้อยู่แล้ว
อ้าว ถ้าพี่กิ๊ฟไม่ได้ทำ YouTube แล้ว พี่กิ๊ฟคิดว่าจะทำงานอะไรคะ
น่าจะเปิดร้านเมดคาเฟ่ค่ะ
<gasps>
อยากอยากอยากจะเป็นผู้จัดการของสาว maid และทุกๆคนไงให้สาว maid มาบริการเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าอย่างนี้น่าจะน่ารักฟินเลยอยู่กับสาว
ค่ะ แล้ว แล้วคุณสมบัติของการที่จะเป็นเมดในร้านของพี่กิฟต้องเป็นยังไงอะคะ
ๆต้องขี้อ้อน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ต้องขี้อ้อน
เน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 นึกว่าเนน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 มนะคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ
อ้าวเหรอคะ
โอ้ยประเทศไทยหาคนมีนมเยอะยากนะคะ
เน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 ใหญ่นะ
เป็น maid กะกลางคืนนะคะอยู่กลางวันน่าจะติดเรทเกินไป
อ๋อได้ค่ะ แต่ว่าเนเนเนดูแล้วของพี่กิฟก็ใหญ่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 เหมือนกันค่ะ
โอ้ของพี่ใส่ซาลาเปาใส่ซาลาเปาไว้ข้างใน
ไม่เชื่อไม่เชื่อไหนขอใจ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 หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ได้เหรอคะใจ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 ไปใจ้
โอ
ไม่ได้เหรอคะถามว่าอันนี้เนเน่จะขอล้วงแบบล้วงลึกเข้าไปขึ้นเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
ทำไมทำไมพี่กิฟถึงได้ตัดสินใจมาเป็นวีตูบคะเอ้ย vtuber คะ
ไม่จะถามเลยวีทูบหรือเปล่า <laughs> คืออันอันอันเนี้ยอาจจะยาวนิดนึงอะฮะ
ไม่ให้ให้ให้สิบวิพอ
อ่า โอ้จะตอบทันยังไงเนี่ยฮะ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
บ้าบอ
<laughs>
อ่ะโอเคอ่าเริ่มตอนคือต้องบอกว่าเริ่มมาจากตอนที่พี่มี character ตอนแรกๆเลยฮะ character ตัวเนี้ยมาตั้งแต่ตอนประมาณเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นอยู่มปมเอ่อปวชอ่ามปลายอะไรเงี้ยแล้ววาดการ์ตูนสี่ช่องค่ะตอนนั้นวาดการ์ตูนสี่ช่องเป็นการ์ตูนไดอารี่ของตัวเอง
อืม
อ่าก็วาดเป็น character เนี้ยอ่าเป็นเหมือนการ์ตูนชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขายในงานอีเวนต์
ค่ะ
ทีนี้พอขึ้นมหาลัยเรียนจบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็
ค่ะ
มาเป็น youtuber ตอนนั้นก็เอา
Okay.
character เนี้ย character ที่ตัวเองวาดตั้งแต่สมัยปวชเนี่ยอ่าเพราะมันแทนตัวเองก็เลยเอามาเป็นอ่า character ในช่อง YouTube ด้วยตอนนั้นทำคลิปแรกเป็นเกมเกมแรกที่ทำแบบจริงจังก็คือเกม
ค่ะ
Star Project ค่ะ
ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่กับกิบปุริค่ะ อาหารเรากับเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมเลยทีเดียว
เป็นธีมแบบผู้จัดการสาวผู้จัดการสาวของดาราหนุ่มอะไรเงี้ยอ่าแล้วตอนนั้นก็แบบเราอยากจะให้ตัวละครขยับหน้าขยับตาได้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วค่ะก็เลยวาดเป็นนั่งวาดเองนะคะวาดเป็นแบบหน้าขยับแบบแต่ละอารมณ์อะไรเงี้ยจะได้แบบเอ่ออินกับตอนเราอ่านเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยค่ะอืมแล้วพอแต่คือสมัยสมัยอดีตอะมันเทคโนโลยีมันยังไม่ถึงอะมันไม่สามารถขยับแบบสมัยนี้ได้พอปัจจุบันเนี่ยค่ะคือตัว VTube มันสามารถขยับได้ขนาดเนี้ยเนี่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 ย
ค่ะ
อ่าแล้วคือแบบเห็นปุ๊บก็รู้สึกแบบ นี่แหละ เราอยากจะทำแบบนี้บ้าง เราอยากให้ character ของเราในตอนนั้นน่ะ
อ่า
เป็นอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย จุดเริ่มต้นก็มาจากตรงประมาณเนี้ยฮะ
อ๋อคือว่า
อืม character ของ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 ตัว VTube ของพี่ แล้วก็ชุดที่ใส่ตอนนี้มันอารมณ์เป็นธีมแบบ เป็นผู้จัดการสาว
อ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะผู้จัดการร้านเน็ตคาเฟ่
ค่ะ ใช่แล้ว ผู้จัดการ
นมโตโตโต
เดี๋ยวต้องคิด story เพิ่มค่ะ เพราะว่าจริงๆการเป็น VTube ควรจะมี story ด้วย เพราะจากที่
Okay.
ค่ะ
ฟังหลายๆคนแนะนำมานะเนี่ย
อ่าอันนี้ nene ขอถามแบบส่วนตัวมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือแบบว่าพอดีว่า nene ไปเห็นกระแสในโลกออนไลน์อะค่ะเยอะมากเลย
อืม
คือพี่กิฟอะเคยบอกว่าพี่กิฟอะเป็น VTuber เพราะว่าขี้เกียจแต่งหน้าจริงๆแล้วกระแสนี้มันเกิดจากอะไรอะคะ
จริงๆกระแสนี้เป็นความผิดของพี่เองอะค่ะ คือตอนนั้นอะตอนที่เปิดตัวเป็น VTube ใช่ไหมอย่างที่เคยเมื่อกี้บอกไปค่ะว่าจริงๆหลายคนแนะนำมาว่าเราควรจะมี story
Okay.
อ่ะก็คือคือคิดว่าคนที่ติดตามช่องมาเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วไอเราก็คิดไปเองอะคนน่าจะรู้อยู่แล้วเออเรามาจากไหนนะและอะไรยังไงแต่ว่าจริงๆการเปิดตัวใหม่หรืออะไรเงี้ยควรจะเริ่มหนึ่งใหม่อ่าหลายคนก็มาแนะนำให้ทำช่องใหม่แต่ว่าดูหลายช่องไม่น่าจะไม่น่าจะไหวอะค่ะเหตุผลหลักก็อย่างที่บอกไปก็คือเราชอบเราชอบใน character ของเราอยู่แล้วแล้วเราก็อยากจะแบบให้ character ของเรามีชีวิตขึ้นมา
อื
Okay.
อ่า
ม
อืมแล้วก็มีหลายคนบอกว่าเอ่อเป็น VTube ไม่ควรเปิดหน้าอะไรอย่างนี้อันนี้เพราะว่าเสน่ห์เสน่ห์ของการเป็น VTube จะหายไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแต่อืมคืออันนี้มันเป็นเหมือนการตีกรอบแล้วก็เป็นการจำกัดความคิดว่ามันเป็นการจำกัดความที่เกินเกินไปนิดนึงนะคะเพราะว่าคือคนเราทุกคนควรจะมีอิสระในการจะทำอะไรก็ได้ตราบใดที่มันไม่ได้ทำความผิดให้กับสังคมแล้วก็ทำให้คนบางคนเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคิด
Okay.
อ๋อ
ว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ความผิดของกิฟใช่ไหมที่กิฟเปิดหน้าเพราะจุดเริ่มต้นที่กิฟทำช่องกิฟก็ไม่ได้เปิดหน้าแต่ตอนทำช่องแรกๆกิฟมี character กิฟเอ่อคิด character ขึ้นมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมเออแล้วเคยมาเปิดหน้าหลังจากทำมาประมาณปีสองปีแล้วใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะมี
ค่ะ
VTube จริงปะใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เออเราก็คือมันเปิดหน้าไปแล้วเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วแต่สิ่งที่เราอยากทำความฝันของเราเราก็อยากจะทำมันนะคะอืม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าจะไม่นับกิ๊บเป็น VTube ก็ได้แต่แต่กิ๊บคิดว่ากิ๊บเป็นกิ๊บก็ไม่ใช่ VTube สายแท้เพราะเคยเปิดหน้าไปแล้วคิดว่าเป็นลูกผสมดีกว่าเป็นลูกครึ่ง
อ่า
ครึ่งคนครึ่ง VTube ไงอ่า
ค่ะใช่ใช่ใช่เป็นแบบว่าเป็น VTuber พันธุ์ผสม
ใช่ไหม อ่ะ <laughs> อย่างไงก็ได้
ทำไมฟังแล้วมันแปลกๆอะคะ
เป็น VTuber พันทาง
พันทางเลยเหรอคะน่าจะมีขี้กากขี้เกลื่อนเยอะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ดีไม่ได้ดีค่ะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะได้ค่ะงั้นก็ทุกคนที่กิ๊บเป็น VTuber พันทางเอ้ยพันธุ์ผสมนะคะทุกคน ได้ได้ได้คือจริงๆแล้ว
อืม
nene ค่ะถ้าเปิดกล้องมาก็เป็นหน้านี้แหละค่ะไม่ต้องตกใจก็หน้านี้เลย
หน้าไหน
หน้าเนี้ย หน้าแบบนี้เลยจริงๆเปิดเปิดมาก็ก็แบบนี้เลยค่ะ
หมอ
ใช่ พี่กิฟนะสนิทกับ VTuber คนไหนบ้าง
ซานิเหรอคะ ถ้านับโซล่าเป็น
ค่ะ
VTube ก็เป็นโซล่าค่ะ
<laughs> อ๋อพี่โซลา
แต่โซล่าก็เป็นพันธุ์ผสมไม่ต่างกันค่ะ
ทันทาง ค่ะ
น่าจะโซล่าแต่แต่ก็อยากจะสนิทกับคนอื่นๆนะคะ จริงๆอยากจะลองอะไรนะ เอ่อ featuring collab กับช่องอื่นๆเหมือนกันค่ะ ช่อง VTube อื่นๆ
featuring คิดดีไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> มันจริงๆมันไม่ได้อะไรลึกซึ้งขนาดนั้น
ค่ะ อ่า
จริงๆอยากจะลองเล่นกับคนที่เป็น VTube คนอื่นๆด้วยค่ะ เพราะว่าอยากจะเบื่อเบื่อเหม็นขี้หน้าโซล่าแล้วอยากจะมีเพื่อนใหม่ๆบ้างอยากจะมีรุ่นน้องน่ารักน่ารักบ้างอะไรเงี้ยแบบนี้เนี่ย
ค่ะ พี่นิวคุงนะคะ
นิวคุงไม่นับเป็นรุ่นน้องหรือเปล่านิวคุงก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเหมือนกันว้าย
อ๋อ ค่ะไว้โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าทุกคนคะโทรศัพท์เข้าอ๋อนาฬิกาปลุกค่ะ
นาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกว่าได้เวลาตื่นมาโดนเดเน่ดูดคอ
เดี๋ยวไม่ดูดคอเดี๋ยวจะไปซักคิวบาส
อ้าวเหรออ๋อใช่ใช่ใช่อ่ะซาคิปะแม่งดูดคอ
ดูดดูดเดี๋ยวอย่างอื่นค่ะ
อ๋อน่ากลัวมากเลย
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะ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 จับจับจับค่ะงั้นแสดงว่าตอนนี้
โอเค
nene ก็ก็ก็จะได้เป็นเพื่อนสนิทของพี่กิฟแล้ว
กาซานิดา
สนิท
อาซานิดา อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะ อ่ะไม่สนิทก็ได้ค่ะ
อ่ะ
อันนี้แหละจะมาเป็นประเด็นหลัก คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะ อยากถามว่าความรู้สึกแรกที่พบว่าช่องถูกแฮ็ก
อืม
รู้สึกยังไงคะ
อืมรู้สึกตอนแรกคืองง งงก่อนค่ะว่า
ค่ะ
login ไม่ได้ อากิฟตอนแรกยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
โดนแฮ็กค่ะแบบเอ๊ะแล้วพอเห็นชื่อมันชื่อช่องเปลี่ยนไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้แล้วว่าโดนแฮ็กแต่กิ๊บเป็นคนที่แบบว่าเวลาเกิดเหตุการณ์คับขันอะแต่เป็นคนตั้งสติได้
อ๋อ ค่ะ
Okay.
เร็วมากแบบคือคิดว่าถ้าหากตกใจหรือลนไปหรือโวยวายไป อ่าอันนั้นดีอะไรดีขึ้นนั่นแหละเวลาเกิดเหตุการณ์คับขันระดับชีวิตอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่มีสติมากๆค่ะอืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ย
แล้ว หลังจากรู้ปุ๊บทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ก็ติดต่อ partner ค่ะติดต่อผู้จัดการส่วนตัวของกิฟเลยค่ะว่าช่วยช่วยด้วยค่ะพี่ช่วยด้วยค่ะโดนโดนแฮกค่ะอะไรช่องกิฟโดนแฮกค่ะก็ติดต่อไปทาง Online Station นะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วมีใครที่อยู่ข้างๆคอยเป็นที่ปรึกษาในตอนที่พี่กิฟเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะแล้วก็ใครไม่ช่วยมีไหมคะ
<laughs>
อ่ะเอาคนไม่ช่วยก่อนก็ได้ค่ะ
มันไม่ช่วยนี่ <laughs> ไม่เกมเกมเมอร์ได้ไหมคุณครูเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย ตอนตอนโดนห้องช่องโดนแฮ็กใช่ไหมคะคุณครูมันมันมันกำลังไลฟ์มันจะ
ค่ะ
live stream แล้วมันก็ live stream แล้วน้องเขาก็แบบแตกตื่นช่องพี่กิ๊บโดนแฮ็กช่องพี่กิ๊บโดนแฮ็กก็เลยไปบอกเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทแบบคุณครูอะ <laughs> ว่าเฮ้ยคุณครูพี่ครูพี่ครูช่องพี่กิ๊บโดนแฮ็กนะคุณครูบอกอ๋อ จะพี่กิ๊บโดนแฮ็กเหรอ อ๋ออ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้วช่องคุณกิ๊บโดนแฮ็ก
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเข้าไปเช็คดูอยู่เมื่อกี้ ใครมันมาแฮ็กอะไรแบบนี้
ฮะแค่นี้เหรออะไรวะแล้วก็แบบน้องน้องกิ๊บเล็กก็มาบอกว่า เออพี่ครูพี่คุณครูคุณครูช่องพี่กิ๊บโดนแฮ็กหยุดไลฟ์ก่อนดีกว่าไหมนี่เรื่องใหญ่นะอะไรเงี้ยคุณครูบอกอ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วช่องคุณกิ๊บโดนแฮ็กงั้น
ค่ะ
อีสปานกันนะ
ฮะ อ้า
มันมีความเป็นห่วงเพื่อนไหมเนี่ย
ทำไม ทำไม
อาจจะแบบมันคงชิวๆไม่รู้ทำไมมันชิวได้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรกิ๊บก็ไม่ได้ซีเรียสอะค่ะเรื่องนี้
<laughs> แล้วมีใครที่อยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือไหมคะ
โอ้คนที่อยู่ข้างๆมีเยอะมากๆเลยค่ะได้แบบเห็นเลยว่าโอ้เพื่อนๆเรารักเรามากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
คุณครู
ยกเว้นคนนี้ไปก่อนละ <laughs> คือตอนตอนนั้นพอดูพอรู้เรื่องใช่ไหมคะแน่นอนตัวคนแรกก็ต้องเป็นโทลี่อยู่แล้วคอยช่วยหลายๆอย่างนะพอ
โทลีนี่เป็นภรรยาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นภรรยาของพี่กิ๊บเองค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เข้าไปใน ที เอส อย่างเงี้ยในห้อง ที เอส ก็เห็นกิ๊บเล็กกี้โซล่านั่งกันอยู่แบบเป็นห่วงมากอะไรเงี้ยถึงจะช่วยอะไรถึงจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้มากแต่ก็ทุกคนเป็นมีความเป็นห่วงมากๆค่ะแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็เรื่องเกาคำใช้ภาษาอะไรอย่างนี้ก็ไปหาพี่เกตโปเกตแปดเก้าอะค่ะขอขอให้ช่วยช่วยเกาคำที่เอาไปคุยกับฝรั่งให้หน่อย
อ่
ก็เลยช่วย
Okay.
า
กันเกานั่งตั้งแต่เที่ยงคืนเลยมั้งยันแปดโมงเช้าเลยพี่เกตบอกพี่เกตง่วงมากพี่เกตไม่ได้นอนพี่เกตเป็นห่วงมาก
อ๋อ
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีจริงๆมีอีกหลายคนเลยที่ไม่ได้อย่างพวกอ่ะอย่างผู้จัดการส่วนตัวหรือแอดมินต่างๆทุกคนเป็นห่วงกันมากเลยฮะ
เราจะข้ามเรื่องเครียดๆเพราะว่าตอนนี้พี่กิ๊บได้ช่องคืนแล้
ว้า
ว
ย
เย้ เย
ร้อนไปหลาย้วันเลยเศร้ามาก
<laughs> เย้เย้เย้
เออคิดว่าพักร้อนเนี่ยแต่มันจะพักก็ไม่ได้นะเพราะเครียดอะระหว่างพักมันต้องผ่อนคลายไม่ใช่เครียด
ได้แล้ว ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ อดีตได้ช่องคืนแล้ว เย้ ยังไงกับการบูลลี่ในโลกออนไลน์ แล้วถ้าเกิดว่าพี่กิฟโดน มีวิธีจัดการยังไงคะ
จริงๆคิดคิดยังไงนี่คิดไม่มีใครโอเคสำหรับการถูกบูลลี่หรือไปบูลลี่คนอื่นในโลกออนไลน์ค่ะไม่ว่าดูยังไงก็ไม่ควรทำแต่บางคนไม่รู้ตัวนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันคือการบูลลี่คนอื่นเขาอะไรอย่างนี้ส่วนที่บอกว่าพี่กิฟถ้าพี่กิฟโดนจะรู้สึกยังไงหรืออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆทุกวันนี้พี่กิฟก็โดนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
อืมอย่างตอนแต่พี่กิฟมาเป็น VTube เนี่ยพี่กิฟก็ ก็นับว่าพี่กิฟถูกบูลลี่นะคะเพราะว่า คือบางคนเขาไม่ได้มองลึกเข้าไปถึงจุดประสงค์หลักของเรา เขาคิดแต่ว่าสงสัยที่เรามาทำเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเกาะกระแสไงล่ะ เออ แล้วก็เอาแต่พูดบอกว่าเราเกาะกระแสเราอยากดังเราสงสัยเราอยากจะได้ยอด donate อยากได้อะไรเยอะๆละสิอะไรเงี้ยคือแบบ
อ๋อ
<sighs> คือเขาไม่ได้ดูย้อนกลับไปค่ะว่า character ของเราเนี่ย มีมาตั้งกี่ปีแล้ว มันไม่แปลกนะที่เราจะอยากให้ character ของเรามีชีวิตขึ้นมาหรือขยับได้มากๆแบบเนี้ยจริงไหมมันเป็นมันเป็น
อ๋อ
logic ของคนที่สร้างตัวตนหนึ่งขึ้นมาในในโลกออนไลน์อะค่ะใช่ไหมใครใครจะไม่อยากให้ตัวละครเราขยับได้ถ้าเรารักตัวละครนี้มากๆคือพวกคนที่บูลลี่เขาก็จะด่าด่าด่าโดยเขาที่บางคนอะ
ค่ะ ใช่
อ่าเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าอะไรคือความจริงอะไรไม่ใช่ความจริงแต่ที่หนักก็คือบางคนที่เขาแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อจะมาใส่ร้ายเราอะไรเงี้ยบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยอ่ะแล้วก็บอกเนี่ยฉันได้ยินมาว่าอย่างนี้ด้วยล่ะทั้งที่แบบพอถามว่าอ้าวแล้วรู้ได้ยังไงบอกอ๋อได้ยินคนเล่ามาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบมันมีแบบนี้เยอะมากๆเลยค่ะทำให้กิ๊บแบบแต่คือด้วยความที่กิ๊บก็เป็นบุเอ่อบุคคลสาธารณะใช่ไหมกิ๊บไม่สามารถลงไปแล้วบอกว่าไอ้เรื่องนี้ไม่จริงนะเรื่องนั้นไม่จริงนะอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราอ่านแล้วเราเห็นว่าไอ้คนพวกเนี้ยเออเขาพูดไม่จริงอยู่นะเว้ยเราก็ได้แต่กัดฟันแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
คือเราลงไปตอบโต้ไม่ได้แล้วเราก็แบบทำไมเขาถึงพูดแบบเราแบบนี้วะทำไมเขาไม่ได้รู้จักเราทำไมเขาใส่ร้ายเราแบบนี้วะเรื่องนี้มันไม่จริงซะหน่อยอะทำไมถึงเป็นแบบนี้
อ่า
แต่เราก็ไปเถียงเขาไม่ได้เลยเพราะเมื่อก่อนเคยเคยไปเถียงอยู่แต่การยิ่งเถียงยิ่งไปกันใหญ่ค่ะเพราะว่ากิ๊บเป็นคนที่แบบเวลาพูดทะเลาะกับใครอะจะหัวร้อนแล้วยิ่งโดนปั่นจะหัวร้อนมากๆแล้วก็กลายเป็นว่าสมมติเราจะพูดเราจะพูดอีกอย่างนึงกลายไปพูดอีกอย่างนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันกลายเป็นคนพอคนมาเห็นอ่ะเขาจะยิ่งมองเราแย่เข้าไปใหญ่ทุกวันนี้กิ๊บก็เลยเลือกไม่พูดแล้วก็ปล่อยเขาแกล้งไปอะค่ะก็แต่ก็เสียใจทุกวันเลยว่าทำไมเขาต้องทำกับเราแบบนี้ด้วยอืม
ค่ะ แล้วแล้วก็
ไหนบอกว่าเรื่องไม่เครียด
ไม่เครียดเลยเนี่ยไม่เครียดเลยค่ะไม่เครียดเลยเรื่องแบบสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะค่ะ
เครียด
ใช่ใช่เรื่องนี้ไม่เครียด แล้วคือตอนนี้ nene อยากให้พี่กิฟต์นะคะพูดอะไรกับคนที่กำลังจะมาเริ่มต้นทำ YouTube หรือว่าเป็น vtuber แบบพี่กิฟต์หน่อยค่ะ
อืมอ่ะถ้าเริ่มจากการเป็น YouTube นะคะเอ่ออย่าคิดว่าการมาทำ YouTube เนี่ยมันเป็นงานสบายทำเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ตังค์รวยหรืออะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ค่ะจริงๆกิ๊บก็เงินเดือนไม่ต่างจากพนักงานบริษัททั่วไปหรอกอ่าแล้วก็การ
ค่ะ
เอ่อทำ YouTube อยากจะให้เริ่มจากเรารักจริงๆหรือเปล่าเราอยากทำจริงๆหรือเปล่าแล้วเราทำไหวหรือเปล่าเรามีความรู้ที่จะทำหรือเปล่าอย่างถ้าสมมติเราทำคนเดียวใช่ไหมเราต้องมี skill ตัดต่อพอสมควรเพราะเราต้องเป็นคนตัดต่อเองทั้งหมด
ค่ะ
นะคะแล้วก็แนะนำว่าถ้าเราอยากเราชอบจริงๆอ่ะ คือใน YouTube อ่ะเขามีสอนเยอะอยู่แล้วแหละเราศึกษาได้ศึกษาวิธีการตัดคลิปศึกษาวิธีการถ่ายแบบไหนหรืออะไรยังไงไม่จำเป็นจะต้องมาถามคนอื่นเลยค่ะอย่างเช่นแบบทำยังไงอะพี่สอนหน่อยคือถ้าน้องชอบจริงๆน้องไม่ต้องให้ใครสอนเลยคนที่ชอบจริงๆอ่ะเขาลงมือทำโดยไม่ต้องให้ใครสอน
อ๋อ แล้ว VTube ล่ะคะ
VTube สำหรับคนที่อยากจะมาทำเป็น VTube นะคะ อันนี้พี่กิ๊บถือว่าพี่กิ๊บได้บทเรียนมานะ แล้วก็อยากจะให้อ่าแนะนำแนะนำให้กับคนที่จะยังไม่ได้ทำแล้วมาทำนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิดไปไปช่องใหญ่อยู่แล้ว แล้วเราอยากจะมาเริ่มต้นใหม่เลย เราก็เปิดช่องใหม่ไปเลยดีกว่านะคะ แล้วก็เอ่อถ้าคนที่อยากจะเป็น VTube สายแท้นะคะ ก็ไม่เปิดหน้านะมันจะมีเสน่ห์มากกว่าค่ะ คนที่ไม่เคยเปิดหน้าในโลกออนไลน์นะ
Okay.
แล้วก็มาทำเป็น VTube มันจะอืมยังไงมีเสน่ห์เนาะอ่าแต่คนที่เคยเปิดหน้าไปแล้วพี่กิ๊บไม่ได้คิดว่าคนที่เปิดหน้าไปแล้วอ่ะไม่ควรจะมาทำนะคะ เพราะมันเป็นการมันมันเหมือนเผด็จการใส่เขาอ่ะ เราอยากได้ประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็คือทำทำได้แต่เราควรที่จะเรียกอะไรนะ
แต่เราก็ จะมาเป็น
มี story ของตัวละครค่ะ อย่างกิ๊บเนี่ยกิ๊บไม่ได้มี story ของตัวละครทำให้โดนคนมองว่าเป็นเพราะทำอยากทำการกระแสแล้วสิแต่จริงคือจุดเริ่มต้นมาจากความชอบก่อน อ่านั่นแหละค่ะ แต่ของกิ๊บมีความชอบแล้วก็เปิดตัวเลยนะ อืม ก็อยากให้วางแผน
อืม
character นิดนึงนะคะ ชอบแต่ง story ของตัวละครตัวเองออกแบบให้ดี แล้วก็เปิดตัวค่ะ แล้วก็จะจะเป็นสายสายพูดคุยหรือจะเป็นสายเกมก็ได้แล้วแต่เราเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อก็คือเดี๋ยวในอนาคตนะคะทุกคนพี่กิบบุรินะคะก็จะมี story แล้ว
Okay.
จริงๆมันควรมีอะไรก่อนจะเปิดตัว
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาเกาทีหลัง เอาก็ได้จะได้อยู่นะคะควรทำให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้เรายังไม่มีแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะควรจะปล่อยไว้เฉยๆ ควรจะทำให้ถูกต้องด้วยการทำ story ของตัวเองให้เสร็จนะ อืมนั่นแหละกิ๊บวางแผนว่าอย่างนี้อ่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเป็นแบบพี่กิบบุรีนะคะก็จะไม่ใช่เป็น VTuber เต็มตัวจะเป็นพันทางเอ๊ะ
มันดูไม่น่าดูไม่น่าเป็นเยี่ยงอย่างเลย
ไม่ใช่
แนะนำให้ทำเป็นแบบ VTube แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะคะ จะได้ไม่โดน
พันผสม
เออไปเป็น VTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
พัน
เชื่อพี่เชื่อพี่เดี๋ยวโดนคนด่านะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แค่แค่อยากจะบอกว่าคนที่เคยเปิดหน้าไปแล้วก็อย่าท้อว่าเออถ้าเราเปิดหน้าไปแล้วเราไม่มีสิทธิ์จะทำเลยใช่ไหมกิ๊บมองว่าทุกคนมีสิทธิ์ ไม่มีใครสมควรที่จะไป ยึดสิทธิ์ของคนอื่นมาค่ะกิ๊บคิดว่างั้น
อ๋อ ค่ะ
อืม
แต่ว่า nene คิดว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเป็น VTube แนะนำว่าเปิดช่องใหม่เลยดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะหรือไม่ก็ เคลียร์ช่องเปิดช่องเป็น VTube ใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะพี่กิฟลบลบคลิปที่เปิดหน้าทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกทุกคลิปมันมีความทรงจำอ่ะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะ nene ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิบปุริมากๆเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของ nene ในวันนี้แล้วก็ทุกๆคนอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่กิฟนะคะช่องกิบปุริ
อ่า
ซี เอช อะ Channel
ใช่แล้ว
กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องของ nene ด้วยวันนี้ nene ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของกิฟกิปรินะคะ แล้วก็ช่องของน้อง nene ด้วยนะคะ ไปแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย